ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้มาเริ่มที่เรื่องของตุ๊กตาลูกเทพนะครับตอนนี้ครับตำรวจกำลังจับตาไปที่สำนักไสยศาสตร์ที่มีการทำตุ๊กตาลูกเทพโดยมีการใส่ผงกระดูกของคนตายจากป่าช้าเข้าไปนะครับทำมากในภาคกลางลามไปยังภาคเหนือนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังดูว่าเป็นการเข้าข่ายต้มตุ๋นหลอกลวงหรือไม่กระแสตุ๊กตาของลูกเทพยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะครับหลังจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีเปิดประเด็นสำนักไสยศาสตร์หลายสำนักทำตุ๊กตาลูกเทพรูปแบบใหม่ครับโดยมีการใส่ผงกระดูกของคนตายจากป่าช้าเข้าไปเพื่อเพิ่มความเข้มและก็ความขลังนะครับแล้วก็นำมาขายให้กับกลุ่มลูกค้าโดยเฉพาะเป็นกลุ่มลูกค้าชาวจีนแล้วก็ไต้หวันราคาทะลุหลักแสนบาทล่าสุดตำรวจสืบสวนภาคห้าติดตามเรื่องนี้ก็เก็บภาพหลักฐานเอาไว้ดำเนินการแล้วนะครับ สำหรับแนวทางการสืบสวนพบว่าพฤติการของสำนักไสยศาสตร์กลุ่มนี้นอกจากจะรับทำตุ๊กตาลูกเทพใส่มวลสารแบบครบวงจรแล้วยังอ้างว่ามีบริการหลังการขายด้วยการสวดมนต์เพื่อเพิ่มความขลังเพิ่มพลังให้กับตุ๊กตาลูกเทพหลังลูกค้านำไปบูชาอีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ตำรวจกำลังพิจารณาว่าจะเข้าข่ายความผิดฐานต้มตุ๋นหลอกลวงหรือไม่ และจากการขยายผลของตำรวจยังพบว่านอกจากสำนักไสยศาสตร์ในภาคกลางที่นิยมทำแล้วล่าสุดมีการขยายวงกว้างไปยังภาคเหนือนะครับเนื่องจากว่าเจ้าพิธีเหล่านี้เป็นกลุ่มเดียวกัน ขณะนี้ตำรวจกำลังจับตาสำนักอาจารย์ดังที่มีตัวย่อต่อเต่าหอหีบและพอพานหลังจากมีคำสั่งจากออเดอร์ของลูกเทพจากประเทศจีนแล้วก็ไต้หวันเพิ่มขึ้นจำนวนมากครับ